อ่าต่อไปเราไปต่อกันที่บ้านผีสิง สำหรับบ้านผีสิงสมาชิกของเราก็เหลือเพียง น้องปั้นน้องเกดพ่อวุฒิแม่พิน และก็พ่อเจ
จั่วกันใหญ่แล้วนะโง่หรือเปล่า
อ่า เอาไป
ไม่กล้า
คุณยายวรนาถ
ขอออกได้ไหมอ่ะ
ฮะ
ออกได้ไหมอ่ะ
เป็นผีฝรั่งนี่หว่า
อ่าไป
ออกได้ไหมอ่ะ
ก็นี่แหละก็เดี๋ยวเราก็ไปออกทางออกไง อะไรอ่ะ
อะไร
อ่ะน้องปั้นเดินเดินข้างหน้าพ่อ
เขาจะเปิดร่างออกมาเปล่าเราเนี่ย
อ่าเดี๋ยวก็เดินไปตามทาง
เคยนอนอยู่น่ะ โอ้ยมืดมองไม่เห็น
มาตอนนี้ก็เย็นแล้วเดี๋ยวให้เด็กๆปิดท้ายด้วย Water Fun
เจ๊ต้องไปเปลี่ยนชุดที่ห้องน้ำที่ห้องน้ำ
ฮะ ใช่เหรอ
ที่ห้องน้ำเขาไม่มีที่เปลี่ยนชุดตรงนี้หนูเห็นเด็กคนเมื่อกี้เขาก็เปลี่ยนที่ห้องน้ำ
นี่เปลี่ยนข้างๆเนี่ย
เขาก็เปลี่ยนชุดใช่ไหมเมื่อกี้เขาก็เปลี่ยนห้องน้ำเหมือนกัน
เนี่ยมีชุดอยู่ นี่ตอนนี้เราจะเข้า Water Fun กันแล้ว นี่เขาแจ้งกันเข้าด้วย ไป
น้าร้องแบบ
อ่าตอนนี้เราเข้ามา ใน Water Fun แล้ว
เขานั่งรอกันเต็มเลย ตอนนี้น้ำเอ่ออันนั้นมันกำลังจะตกนะคะ เราก็จะมารอดูกันนะคะ เด็กเขานั่งรอที่
เฮ้ย มาแล้ว
เย้มันเร็วมาก
อ้าว
พ่อเจ๊ถ่ายนะใต้น้ำถ่ายใต้น้ำใช่ไหม พ่อเจ๊ถ่ายใต้น้ำใช่ไหม นี่นะคะขอดูอีกทีนะคะดูอีกทีนะคะ
เปียกมาแล้ว นี่เราจะไปเล่นสไลเดอร์กัน
ผมไม่เล่นนะ กลัวกลัวเล่น
ตอนนี้น้องปั้นขึ้นไปเล่นสไลเดอร์อีกรอบแล้ว เดี๋ยวรอน้องปั้นลงมากัน
มันกระแทกนิดนึงนะคะแต่ไม่เจ็บเลยค่ะ
มาวิน ตอนนี้เราก็ นั่งรอน้ำมันหล่นลงมา เป็นไงบ้าง
ที่วานานาวาก็เคยไปนะคะไปเล่นด้วย
เติมพลังก่อน
เอือดบนเรื่องกลับบ้านอาบน้ำมาเนี่ย
เสียดายเลยไม่ได้เล่นน้ำ
อ่าตอนนี้เราก็กำลังเดินทางออกจาก Dream World กันแล้ว
ต่อไปเราก็จะไปกิน
หมดวัน เราเราไปเช็คอินที่พักก่อน
อะไรนะ เช็คอินแล้วก็อะไร
ภารกิจของวันแล้วนะครับ
เช็คอินแล้วก็ไปกิน ข้าวกันนะคะ
ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับทริปมาเที่ยว Dream World แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปเช็คอินที่โรงแรม Resident Hotel กันต่อนะคะ